บริเวณถนนอโศกมนตรีจุดนี้ไม่ใช่ทางม้าลาย แต่บางคนยังคงข้ามถนนตามความสะดวก เนื่องจากไม่มีสะพานลอย และทางม้าลายยังอยู่ห่างกันกว่า หนึ่งร้อย เมตร ส่งผลให้การจราจรติดขัด และบางครั้งอาจร้ายแรงถึงขั้นเกิดอุบัติเหตุได้ ตำรวจจึงมีมาตรการลงพื้นที่คุมเข้ม เพื่อให้ประชาชนข้ามถนนตรงทางม้าลาย โดยนำร่องแก้ปัญหาที่บริเวณถนนอโศกมนตรี เนื่องจากถนนสายนี้มีสำนักงานและมหาวิทยาลัย ที่ผู้คนพลุกพล่านสัญจรผ่านไปมาเกือบตลอดทั้งวัน และเป็นเส้นที่มีปัญหาการระบายรถมากที่สุด โดยหากพบว่ามีการฝ่าฝืน ข้ามถนนไม่ตรงจุดจะถูกจับและปรับ สองร้อย บาท ขณะที่รถที่ไม่จอดให้คนข้ามตามสัญญาณไฟ หากพบจะถูกว่ากล่าวตักเตือนและปรับ หนึ่งพัน บาท
แต่ละวันจะมีรถเข้ามามาก แล้วก็มีการข้ามถนนเนี่ยไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับกทมเคยมีเสนอจะให้ทำสะพานลอยคนข้าม ก็ไม่สามารถจะทำได้เนื่องจากมีการคัดค้านต่างๆนะส่วนใหญ่เขาสะดวกนะฮะเขาถือว่าสะดวกสะดวกจะข้ามไหนเขาก็ข้าม คาดว่าจะได้ลดปัญหาจราจรเนี่ยสามารถจะลดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนผู้ที่เดินถนนนะครับ ข้ามถนนเนี่ย ได้ถึงร้อยละห้าสิบแล้วก็ลด สามารถจะผ่านไปมาได้คล่องตัวเนี่ยประมาณร้อยละห้าสิบเช่นเดียวกันนะครับ
น้องหงหรือนิลปัตโชติอนันต์การ นักศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบอกว่าข้ามถนนตรงจุดนี้ทุกวัน เพราะต้องเดินไปกลับระหว่างหอพักและมหาวิทยาลัย ซึ่งการข้ามถนนตรงทางม้าลายพร้อมกับคนอื่นอีกหลายคน ทำให้เธอมั่นใจได้ว่าจะไม่เกิดอันตรายกับตนเอง
ก็น่าจะเป็นผลแบบทำให้คนอื่นต้องเบรกแล้วก็อาจจะเกิดรถชนกันอะไรอย่างงี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นผลเสียต่อคนข้ามเองเนอะรถเฉี่ยวได้เหมือนกับว่าคนแบบมาข้ามเป็นรวมกันอย่างเงี้ยไม่แบบข้ามเป็นแยกกันอย่างเงี้ยทำให้แบบจราจรหยุดติดขัดต้องมาจอดให้คนนู้นคนนี้ทีอะไรเงี้ย
ทางม้าลายบริเวณถนนอโศกมนตรีมีทั้งหมด ห้า จุด มีทั้งติดตั้งสัญญาณไฟและใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจโบก แต่ละจุดอยู่ห่างกันมากกว่า หนึ่งร้อย เมตร บางคนจึงเลือกข้ามตามความสะดวก แม้ในบางจุดจะมีสัญญาณไฟสำหรับคนข้ามถนนนะคะ แต่หนึ่งปัญหาก็คือรถบางคันไม่ยอมหยุดตามสัญญาณไฟนั่นเองค่ะ พี่เดชหรือมุรเดชวีรคำ พนักงานบริษัทย่านถนนอโศกมนตรี บอกว่าบางครั้งในเวลาเร่งรีบ ก็ไม่ข้ามทางม้าลาย เพราะอยู่ไกลจากที่ทำงาน และมองว่าข้ามตรงไหนก็ไม่ต่างกัน เพราะตรงทางม้าลาย รถบางคันก็ไม่ยอมจอด โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์
แล้วที่ผ่านมานี่คือกลัวอะไรมากที่สุดกับการข้ามถนน
มอไซค์ <chuckles> มอไซค์อัน อาจจะอันตรายครับ รถใหญ่เขาจะระวังนะครับ แต่พวกมอไซค์ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูให้ดี ๆ อะครับ เพราะว่าบางทีมันไม่เห็น อะไรอย่างงี้ครับ แล้วมอไซค์จะวิ่งมาเร็วมากเลยครับ
แม้ว่าจะมีมาตรการจัดการผู้กระทำผิดกฎจราจรอย่างเคร่งครัด แต่หากผู้ใช้รถใช้ถนนไม่ปฏิบัติตามจนเป็นนิสัย การจราจรที่เป็นระเบียบคงมีให้เห็นเพียงช่วงที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยตรวจคุมเข้มเท่านั้น วงศธรโตพงเกษมถ่ายภาพ ออุสาพรหมออส ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน